ครับวันนี้เป็น Honda Jazz นะครับที่เคยลงคลิปไว้ว่าจะ มารีวิวให้นะครับสปาทั้งคันนะครับเป็น Jazz GK นะครับ คันนี้เป็นอดีตรถแม่ค้า ขาย อาหารทะเลนะครับผมผมจะให้ดูก่อนนะครับว่า ตอนมารถสภาพเป็นแบบไหนนะครับดูเพดานนะครับมีความสกปรกเลอะ มีคราบน้ำซอส แล้วก็แผงประตูนะครับ ทั้งสี่บานเลยนะครับ อันนี้เบาะเขาใช้หนังหุ้มมานะครับ เดี๋ยวเราจะแกะออกแล้วมาซักนะครับ เรื่องกลิ่นไม่ต้องพูดถึงนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าทำไมมันมีกลิ่น เหม็นอับขนาดนี้นะครับเหม็นอาหารทะเลนะครับ นะครับชิ้นส่วนบางชิ้นลูกค้าเปลี่ยนออกแล้วนะครับอันนี้เป็นอะไหล่เก่านะครับลูกค้าใส่ไว้ในรถ นี่ครับต้นเหตุของกลิ่นนะครับผม เห็นไหมครับ ครับมันเป็นเหมือนน้ำซอสหมักหรือน้ำอาหารทะเลหกลงไปที่พรมนะครับ กลิ่นนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับอาหารทะเลนะครับ เหม็นมากอะครับ เดี๋ยวเราจะทำการถอดพรมเบาะซักนะครับลุยกันเลยครับ นะครับ เริ่มแรกมาก็ถอด รื้อออกก่อนเลยครับทุกชิ้นทับเบาะทุกตัวนะครับเห็นไหมครับ รามันเริ่มขึ้นแล้วนะครับ กลิ่นก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับเริ่มเลยนะครับ ถอดทุกชิ้นนะครับออกมาซักนะครับมาทำความสะอาด นะครับสปาทั้งคันจริงๆนะครับคันนี้ ภายในภายนอกนะครับทุกชิ้นส่วนเราแกะหมดนะครับ อ่า นะครับ อันนี้รื้อออกมาแล้วนะครับเห็นไหมครับ ตัวน้ำซอสหมักมันจะลงซึมไปถึงพื้นเหล็กเลยนะครับอันนี้คือพรมที่เราถอดออกมาแล้ว นะครับ นี่ครับทุกชิ้นนะครับเดี๋ยวเบาะเราจะถอดหนังออกแล้วเราก็ซักให้เขานะครับ อันนี้คือการฟอกชิ้นพลาสติกภายในนะครับที่เราไม่ได้แกะออกนะครับ เพดานหลังคาเราใช้เครื่องฟอกนะครับ อ่า เห็นไหมครับเพดานหลังคา ฟอกกันเห็นจะๆเลยครับอันนี้พรมนะครับฉีดสลายคราบไปก่อนเลยนะครับหนักๆเลยนะครับ เห็นไหมครับเราฉีดน้ำออกมาพลิกด้านหน้าด้านหลังนะครับแอบเบาะเห็นไหมครับขนาดเขาหุ้มหนังไว้มันยังมี คราบ น้ำอาหารทะเลซึมลงไปที่เบาะเลยครับเราจะทำการซักให้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปตาก ครับตามภาพครับผมภายในนะครับฟอก ทุกซอกทุกมุมนะครับ ลำโพงขอบประตูต่างๆนะครับ ตามริ้วตามซอกต่างๆนะครับจัดการให้หมดนะครับ คือต้องการให้มันใหม่น่าใช้ที่สุดเห็นไหมครับตัวพื้น ดูสภาพนะครับอาจเป็นสนิมได้นะครับถ้าเราไม่ถอดออกมานะครับจัดการให้ครับเห็นไหมครับ ความดำความสกปรกเหม็นอับ กลิ่นต่างๆมีครบครับคันนี้ เดี๋ยวเราจัดการให้นะครับช่วงล่างถอดให้หมดนะครับ รถแม่ค้าไม่ต้องพูดถึงว่าไปลุยอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวจัดการให้นะครับ ให้ดูก่อนว่าสภาพตอนมาเป็นแบบนี้ นะครับ ล้อเห็นไหมครับด้านใน จัดการให้หมดนะครับ ให้ดูอีกทีครับด้านหน้าอันนี้ มีดิสเบรกด้านหน้านะครับ จัดการฉีดโฟมสลายคราบให้เลยครับ ท่วมท่วมไปเลยครับ ไม่สะอาดไม่ต้องมาคุยกันครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ใต้ท้องจัดการให้จัดการแล้วเราก็แปรงนะครับ ทุกซอกทุกมุมนะครับ แบบนี้เลยนะครับสปารอบคัน นะครับตรงไหนสกปรกจัดการให้หมดนะครับ เห็นไหมครับจากหลังจากที่เราแปรงออกมาแล้วใต้ท้องสะอาดกริบ นะครับเมื่อกี้ท่อเสียดำๆไม่มีแล้ว นะครับ และดุมเราจัดการพ่นให้นะครับตรงไหนเป็นสนิมเก็บให้นะครับ พื้นล้างแล้วเรียบร้อยนะครับจะขาวๆอย่างนี้เลยนะครับกลิ่น ไม่มีแล้ว นะต่อไปห้องเครื่องลุยเลยครับ จัดการให้ นะครับท่วมๆแบบนี้เลยโฟมสลายคราบล้างห้องเครื่องจัดการให้นะครับ พูดง่ายๆออกไปนี่ก็เป็นคนละคันไปแล้วครับเป็น New จี เค ไปเลยครับ ล้างรถให้อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าหลังจากล้างเสร็จเรียบร้อย เป็นไงครับเงาเงาวิงวิงใส่ผมแล้วครับ ประกอบกับเหมือนเดิมทุกชิ้นส่วนพลาสติกทุกอย่างใส่กลับนะครับเห็นไหมครับเพดานฟอกเสร็จแล้วหอมฉุยๆเลยนะครับอย่างนี้ เห็นไหมครับผมไม่มีละคราบรอยเลอะไม่มีแล้วนะครับจัดการให้หมดแล้วยางอะไหล่หลุมยางอะไหล่ ใส่ให้ครบเรียบร้อยภายในฟอกให้หมดนะครับอบโอโซนให้เรียบร้อยใส่เบาะกลับคืนให้เรียบร้อยครับ แป้นเหยียบแป้นเบรกอะไรต่างๆนะครับ เบาะหน้าเห็นไหมครับ ไม่มีริ้วรอยแล้ว กลิ่นอับกลิ่นอะไรไม่มีแล้วครับใส่ ให้หอมๆเลยนะครับหลังจากนั้นประกอบเสร็จผมมาเคลือบสีให้อีกทีรถคันนี้เขา มีบางชิ้นไปเก็บสีมานะครับก็เลยเราก็ ไม่ต้องขัดสีอันนี้เรามาเคลือบสีให้นะครับเคลือบสีขัดไฟหน้าให้อะไรให้ นะครับให้รถมีความเงางามเคลือบกระจกให้คันนี้ เต็มสตรีมครับเคลือบสีเคลือบกระจกนะครับ อ่า นะครับอันนี้ไม่ได้ขัดสีนะครับอันนี้คือเคลือบให้นะครับใช้เครื่องเกาๆให้นะครับหลังจากนั้นเราก็มาดูความเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับแผงประตูสี่บานเมื่อกี้ยังเคลอะๆอยู่เลย นะครับ ภายในตามซอกนะครับขาวสะอาดนะครับเหมือนใหม่แน่นอนนะครับ อ่า เห็นไหมครับทุกซอกทุกมุมนะครับ สะอาดใหม่กริบ นะอ่า ตามซอกตามมุมต่างๆขอบประตูนะครับไฟท้าย ฝาไฟท้ายเห็นไหมครับฝาท้าย ช่องเติมน้ำมันนะครับสะอาดนะครับเอ้นี่มันรถใหม่หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจลูกค้าเห็นรถจะจำรถได้หรือเปล่านะครับ นะครับทุกซอกทุกมุมห้องเครื่องนะครับอ่ะ กระโปรงขาวจั๊วะ นะครับนี่มันน้องๆป้ายแดงเลยนะครับหลังจากนั้นเรามาดู ใต้ท้องที่เราล้างไว้นะครับ พ่นเคลือบเงาให้อย่างดีซุ้มล้อขาวจั๊วะเลยไหมครับ ปีกนกเป็นไงครับใหม่กริบ ใต้ท้องอีกทีอ่ะจัดไป โชคสปริงเงาแวบเห็นไหมครับท่อนะครับ คานหลัง นะครับอ้าวมาดูรอบคัน ตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเป็นไงครับสีสันเงา แวบขนาดนี้นะครับเคลือบสีเคลือบกระจกให้นะครับ พร้อมใช้นะครับ Honda Jazz จี เค นะครับภายในหอมๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับสอบถามที่ได้ที่ Bike Car Wash นะครับผมพุทธมณฑลสายห้านะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ